สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Diablo 3 Challenge Rift ที่ 199 Legacy of Nightmare Barbarian นะครับ เรามาดูของกันเลยดีกว่า ก็จะมี Ram Heart Amble Pie ที่จะทำให้ Whirlwind Apply Lens นะครับ Matrix Base ที่จะทำให้ Wrath of Berserker ได้รูนทุกรูนนะครับ อย่างอื่นที่น่าสนใจ Mantle of Channeling ลด damage Mage Fist เพิ่ม skill ไฟ แล้วก็ Firewalker นะครับ ในขณะที่เราจะใช้Warring Host และ Trinity of Undying ซึ่งจะทำให้การไม่ใส่เซตเพิ่ม damage ขึ้นนะครับ ส่วน skill เรามี Cleave Rapture Whirlwind Furious Charge Leap Berserker Battle Rage แล้วก็ Wrath of Berserker นะครับ ในขณะที่ของในคานาคิวจะมี Maximus Lamentation ที่จะเพิ่ม Rend Stack Rend นะครับ แล้วก็ Band of Might ที่จะเพิ่ม Defense หลังจากใช้ Furious Charge Ground Stomp Leap นะครับผม ไปเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
Remember that a different path will yield different results.
โอเค มาถึงให้ใส่ Battle Rage มาก่อนนะครับ แล้วก็หมุนเป็นหลัก เพราะว่าหมุนแล้วมันจะใส่เลนนะครับ จริงๆแล้วเซตนี้จะมีความคล้ายๆกับ Wrath of Berserker นะครับ เซตWrath of the Wasteland
I need.
ก็คือเราหมุนสู้เอานะฮะ อึบอึบอึบมาพอเจอ
You wilt against my blow.
กับตัวพวก นี้ก็เปลี่ยนร่างเลยก็ได้นะครับ ทึบเราตายไปรอบหนึ่งนะตะกี้ แต่ว่าก็ดูทรงแล้วน่าจะไปต่อได้ง่ายๆฮะ ใช้ Furious Charge เป็นตัวเพิ่ม buff ป้องกันก็ได้นะครับ
No way.
ไป ถ้าเกิดสมมติว่าหมดเมื่อไหร่ก็ให้หยุดแล้วก็ cleave เอานะฮะ ต้องระวังนิดนึงเนื่องจากเราไม่ได้ใช้ Wrath of the Wasteland นะ
You cannot stand before me.
เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นอ่ะ มันจะตายง่ายนิดนึงนะฮะ การใช้ Furious Charge ในการช่วยเหลือก็จะเป็นการที่ดีครับ เราจะได้ไม่โดน damage เยอะเกินไปนะ
I can't.
เนี่ยเขาเหมือนใส่ท่าเพิ่ม buff ให้เราป้องกันตัวได้ครับ ปึ๊บ ไปด้านนี้นะฮะ
The ancients smile on me.
ไม่ใช่ฮะ โอเค เราดูแมปกันนิดหนึ่ง โอเค ผลต่อไป เนี่ยครับ อย่างที่บอกมันจะคล้ายๆกับ การเล่น Wrath of the Race เลย
You cannot stand before me.
แต่ ว่า เราจะไม่สามารถหมุนได้ขนาด ปกติอะครับ ปกติที่ใส่เสร็จนะ ปึ๊บ เก็บของไป แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะฮะ
Ancients smile on me.
ดาเมจหลักก็จะมาจาก Whirlwind นะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ Whirlwind ไปเรื่อยๆนะ พวกกระโดดกับ Furious Charge นี่คือเอามา buff ป้องกันจาก Band of Might นะฮะ มาเราก็หมุนไปเรื่อยๆ โอเค เอาฟูลี่นิดนึง
Die!
พึบๆแล้วก็หมุนหมุนวนๆฮะ เล่นง่ายๆ พึบ แหม โดยบิวนี้โดยเบสผมว่ามัน ง่ายกว่าเล่น Furious Charge อยู่แล้วครับ เพราะว่า ตัวของ Furious Charge เราเล่นแล้วเราต้องแบบ
Back to hell, dog.
ดูว่าชาร์จหมดไหมวิ่งเข้าศัตรูเจอไหมอะไรพวกนี้ครับ เซตหมุนจะเป็นเซตที่เล่นสบายหน่อย ก็แค่หมุนๆไปเรื่อยๆ <laughs> แต่ก็เล่นง่ายและ effective ครับ พึบๆมีท่าแบบหนีเกือบทุกท่าเลยนะเนี่ย Furious Charge แล้วก็ ท่าโดดอะไรเงี้ย ดีนะครับ บิวนี้เป็นบิวที่ เล่นง่ายสำหรับ Challenge Rift พอสมควรเลย พึบ
I will not be denied.
มาได้ power เพิ่มอีก โอเค วิ่งไป พึบ
The Rift Guardian awaits
มาเจอบอสแล้วฮะ ปึ๊บ มาจบ ครับก็หลักๆสำหรับบิวนี้พยายามโดดกับ Furious Charge ไว้ตลอดนะครับ เพื่อที่จะเก็บ stack Band of Might นะ แล้วก็ใช้ Whirlwind เป็น damage หลัก ถ้าเราเจอพวก Elite หรือ Champion Pack ก็ให้ใช้ Wrath of Berserker ในการช่วยนะครับ ประมาณนี้ก็จะสามารถผ่านไปได้นะฮะ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook หมีเหงา Channel ด้วยนะ ซึ่งในเพจ Facebook หมีเหงา Channel ก็จะมีการไลฟ์เกมกันเกือบทุกวันเลย เพื่อนๆก็สามารถเข้ามารับชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ
I have been hit.
สวัสดีครับ